สวัสดีค่ะ แม่แอลจากช่อง Jolly Roger Farm มาอีกแล้วค่ะ วันนี้มาพามาดู แม่เป็ดสีเทานะคะ มีหนุ่มมะเหล่เขาแล้วนะคะ ขนาดว่ามานั่งกกไข่ก็มีหนุ่มมะเหล่นะคะ ซูมได้ไหมเอ่ย เออเออซูมได้อยู่ อืมยังไม่ซูม ซูมได้นิดนึง ดูเหมือนมีคนมาฟาร์มนะคะ อ่า เดี๋ยวแม่พาดูก่อนนะคะ อ๋อ มีหนุ่มท่าพระมาเฝ้านะคะ อันนี้เป็นหนุ่มใหม่นะคะ ท่าพระอยู่ด้านในนะคะ โอ้ นางเนื้อหอมมากเลยนะคะ มีหนุ่มมาเฝ้าอ่ะ ถึงจะเฝ้าข้ามรั้วก็เถอะเนาะ อืม ก็คงอีก เอ่อ เออ ตั้งแต่แม่แม่แอลโพสไปวันนั้นเนาะ ไม่ เออจำไม่ได้ว่ากี่วันแล้วเนาะ นะ ก็เขาก็จะกกอยู่ประมาณสามสิบห้าวันนะคะทุกคน เขาก็ออกมาอาบน้ำ อ่า เกือบทุกวันนะที่เห็นเนาะ อืม เป็นเป็ดรักสะอาดนะคะ ออกไปอาบน้ำไส้ขนเนาะ อืม เนี่ยเห็นไหม รังเขาก็เราก็เอาแค่ฟางมาให้นะคะ รังก็ทำง่ายๆ เขาจะเอามาเลี้ยงเองนะ อ่า เพราะว่าเขาก็ต้องการ ไอ้ ไม่ให้ไข่เขาสะเทือน ไข่ เนาะ เป็นสัญชาตญาณของแม่นะแม่ มาดูหนุ่มท่าพานะคะ หนุ่มใหม่นะคะนี่ เนี่ย เห็นไหมหน้ากำลังแดงนะ ไฟแดง ไฟ ไฟแรงนะ หนุ่มใหม่นะคะ หนุ่มใหม่จะไฟแรง อ่า แม่แอมมาเห็นเป็ดอีกแม่หนึ่งนะคะ ดูดิ อันนี้ไม่ใช่ไข่เขานะคะนี่แม่ ตัว ตัวเจ้าของนะเป็นสีดำนะคะนี่ อืม แต่ทำไม มีเป็ดสีขาวกับสีเทามา เขาเรียกมามาเลี้ยงไข่นะ เห็นไหมคะ โอ้เหมือนมีเลือดด้วยแหละทุกคนเอ๊ะ ทำไมมันมีเลือดด้วยล่ะ นี่นี่เห็นไหมคะเห็นใช่ไหมคะ เลือดที่ติด เลือดติดไข่อยู่ค่ะนี่นี่ ทำไมอ่ะ แล้วแม่มันไปไหนนี่ สงสัยนางจะออกไปว่ายน้ำนะคะอาบน้ำเนาะ อืม อ้าวลุกแล้วค่ะทุกคนลุกแล้วนะคะ สงสัยเห็นแม่เอามากวนนะคะโอ้ขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจนะ จะพาพี่น้องเรามาดูไข่ของเธอทุกคนดูค่ะ สิบแปดฟองเนาะวันนั้นแม่แอลนับได้สิบเจ็ดนะแสดงว่าเขาไข่เพิ่มนะคะ มีเอาไข่สองฟองขึ้นมาด้วยอ่ะ <laughs> ไข่สองฟองขึ้นมา ซ้อนไว้ข้างบนอ่ะ เออน่าคิด นี่ค่ะ อืมเหมือนมีดำๆแล้วนะทุกคนมันจะเน่าอ่ะนี่ นี่ เป็นเงาเงาอ่ะ อืม เนี่ย ต้องส่องกับแดดเนาะ ไม่เห็นนะทุกคน ส่องกับแดดอะถึงจะเห็นเนาะไม่เห็น ไม่เห็นเนาะมันต้องส่องกับแดด อืมเดี๋ยวแม่เอาพาเอา มันจริงๆมันก็ยังไม่ได้หลายวันเนาะ ไม่เอาพา อ๋ออ๋ออ๋อเขามองเขามองไม่เอาไปดีกว่า <laughs> แต่แรกว่าจะพาเอาไปดูส่องกับแดดว่ามีตัวย่างอะเนาะ โอเคค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะขอบคุณ ทุกกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่แอลนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสวัสดีค่ะ